ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน รีวิวตอนที่ 102 ช่วงที่ 2 หลังจากที่หยุนเช่จือได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้แย่งชิงกับชายชราผมขาว และบอกให้หวังหลินรีบเข้าไปเอาผลึกดาวเซียนออกมาให้ จากนั้นหวังหลินเห็นท่าทีไม่ดี ก็ได้หันหลังชิงเผ่นหนีออกมา เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร มาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับ หวังหลินเจ้าสมควรแล้ว ที่เป็นหนึ่งในสี่คนที่ข้าเลือกเอาไว้ แววตาของข้านี่ ช่างแหลมคมซะจริง ๆ หยุนเช่จือเผยอาการรอยยิ้มแห่งความชื่นชม ที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้แต่แรก ที่มีต่อหวังหลิน หวังหลินค่อนข้างระมัดระวังตัวไม่โลภมาก ค่อนข้างเฉลียวฉลาด หวังหลินเจ้าสิ่งนั้น มันไม่ใช่ผลึกดาวเซียน มันเป็นแค่เพียง เงาจำลองของผลึกดาวเซียนเท่านั้น มันไม่ใช่ของจริง แต่มันสามารถเชื่อมถึงกันได้ ข้าช่วยเจ้าดึงเอาเสี้ยววิญญาณออกมา เจ้าแค่เพียงสัมผัสมันผ่านเงาจำลองนี้ การใช้วิธีทางรัดเช่นนี้ มันย่อมต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเช่นกัน หวังหลินมีสายตาที่เยือกเย็น เขายืนนิ่งครุ่นคิดเล็กน้อย พร้อมกับถือธงวิญญาณ1 ล้านดวงเอาไว้ข้างกาย ข้าไม่ได้โกหกเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าต้องขอให้เจ้าช่วย รีบเอามันลงมาให้ข้า หากเจ้าทำสำเร็จ ข้าก็มีสมบัติวิเศษสุดแกร่ง ให้เจ้าเพื่อตอบแทนเป็นรางวัล ในที่ที่สุดลึกของสุสานชนเผ่าอมตะ มันมีแท่นโบราณซ่อนอยู่ มันเป็นจุดที่ท่านบรรพชนของชนเผ่าข้าได้รับพลังมากมาย เพื่อยกระดับบรรลุให้กลายเป็นเซียน12ใบไม้ ถ้าหากเจ้าช่วยข้าเอาผลึกดาวเซียนจำลองมาได้ ข้าจะพาเจ้าไปที่นั่น เพื่อปลดปล่อยเสี้ยววิญญาณให้เจ้า และยกระดับพลัง การบ่มเพาะของเจ้าเพิ่มขึ้นไปอีก หวังหลินเริ่มเผยสีหน้า ครุ่นคิดหนักเข้าไปอีก หยุนเช่จือดูลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายเล็กน้อย หวังหลินเจ้า รีบไปเอาผลึกดาวเซียนมาเร็ว อย่าให้ข้าต้องบังคับเจ้าเลย เจ้าก็รู้นี่ ว่าข้าไม่อยากสังหารเจ้า หวังหลินเงยหน้าขึ้น มองหยุนเช่จืออีกครั้ง แล้วถ้าหากท่านได้มันไปแล้วเล่า ท่านเกิดหักหลังข้าขึ้นมา จะให้ข้าไว้ใจท่านเช่นไร นาทีนี้หวังหลินไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ค่อนข้างระมัดระวังตัว งั้นท่านช่วยส่งวิธี การใช้หมวกฟางบัฟนี้ให้ข้าเถิด เพื่อแสดงถึงความจริงใจที่มีต่อกัน หมวกฟางบัฟที่หยุนเช่จือให้ไว้ มันมีกฎเกณฑ์หลายอย่างซับซ้อนซ่อนอยู่ ดังนั้นถ้าหากไม่รู้วิธีการใช้มันอย่างถูกต้อง ก็ไม่สามารถแสดงพลังของมันได้อย่างเต็มที่ ดวงตาหยุนเช่จือมองหวังหลินด้วยสายตาที่สว่างขึ้น แล้วตอบตกลง เพราะไม่มีหนทางใด ที่หวังหลินจะหลบหนีเขาไปได้ จากนั้นหยุนเช่จือก็ได้นำป้ายหินหยกออกมาทำการผนึกใส่ข้อมูล แล้วก็วิธีใช้งานลงไปในนั้น เสร็จสิ้นแล้วก็โยนไปให้หวังหลิน หวังหลินรับมอบป้ายหินหยก จากนั้นได้ทำการตรวจข้อมูลภายในทั้งหมด และรับรู้ว่ามันคือของจริง และเก็บมันเข้ากระเป๋าไป จากนั้นหวังหลินก็เหาะเข้ามาด้านในอีกครั้ง ตรงหน้ารูปปั้นซูซาคุรุ่นแรก เย่หวูโย หวังหลินมองรูปปั้นนี้อีกครั้ง จากนั้นก็หันมามองที่ผลึกดาวเซียนจำลอง หวังหลินยืนอยู่เบื้องหน้าลูกบอลแสงสีม่วง แต่ก็ยังจับสัมผัสเสี้ยววิญญาณของตัวเองยังไม่ได้เลย หยุนเช่จือทำท่าทีแข็งกร้าว เอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็วว่า หวังหลิน เจ้าวางแขนของเจ้า ลงไปบนนั้นเลย เขาจ้องมองหวังหลินอย่างจดจ่อ ด้วยสายตาเจ้าเล่ห์อย่างมีนัยยะ วางมือลงไปแล้ว ก็เอ่ยชื่อของข้า เจ้าอย่าพยายามเล่นตลก ไม่เช่นนั้นข้าจะสังหารเจ้าทิ้งซะ